ถึงจะแซ่บ ถึงจะนัว ถึงจะอร่อย เพราะเจ้าคุณปู่เคยบอกไว้ว่า ให้กินข้าวให้ตรงเวลา ไม่ฉะนั้น เจ้าคุณย่าจะโกรธ ได้โปรดเข้าใจทิดโยด้วยนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับทิดโยกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าจะโกรธเอาเพราะกินข้าวผิดเพี้ยนเวลา อ๋อ เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทิดโยด้วย ขอบพระคุณครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับ ที่เป็นแรงใจให้กับทิดโย เพื่อจะได้มีทุน และโอกาสได้ทำคลิปต่อไป